มาคุยกัน หลังจากทำสมาธิ ช่วยตอบโพลทีนะครับ ว่า ทำสมาธิครั้งนี้นะครับระหว่างอยู่ในสมาธิคุณรู้สึกถึงสิ่งต่อไปนี้ ว่าไม่ใช่ตัวคุณบ้างไหมนะเนี่ยผมลิสต์ให้เลย มีลมหายใจกายนั่งสุขทุกข์ความคิดและจิต นะ อันดับสองคือตัดจิตออกไป นะมี มีความรู้สึกว่าลมหายใจกายนั่งสุขทุกข์และความคิดเนี่ย นะไม่ใช่ตัวคุณ อันที่สามคือรู้สึกแค่ว่าลมหายใจ หรือนะกายนั่งอาจจะควบคู่กันหรืออาจจะแยกเป็นต่างหากจากกันนะครับมันไม่ใช่ตัวคุณ นะ และอันที่สี่คือยังไม่รู้สึก <laughs> ยังยังยังรู้สึกว่าเป็นตัวคุณอยู่ไม่ว่าจะเห็นเข้าไปที่ลมหายใจไม่ว่าจะเห็นเข้าไปที่ท่านั่งไม่ว่าจะเห็นเข้าไปที่ความรู้สึกนึกคิดนะมันยังเป็นตัวคุณอยู่วันยังค่ำ นะอันนี้มีให้เลือกนะครับว่าคุณเห็นอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวคุณบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่า ความต่าง มันเป็นอย่างไรนะครับถ้าหากว่าคุณตอบออกมาจากประสบการณ์ทางสมาธิเมื่อครู่นี้ นะเอาเอากันจริงๆเอาตามที่มันปรากฏให้คุณ รู้สึกนั่นแหละนะ เราจะ มาต่อยอด เป็นการ ภาวนานะในขั้นที่ จะ เป็นไปเองเป็นอัตโนมัติแล้วก็เป็นอุเบกขาได้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนนี้ผล เอาผลแรกก่อนนะครับ ที่ถือว่าเกินร้อยแล้วนะถ้าเกินร้อยเนี่ยเป็นตัวแทนของ พวกเราส่วนใหญ่ได้นะครับถือว่าเข้าหลักการของสถิติแล้ว นะ บอกว่ารู้สึกเหมารวมเลยว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยนะ ตั้งแต่ลมหายใจไปจนกระทั่งถึงจิตที่เป็นผู้รู้อยู่เนี่ยนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นตัวเลขมหัศจรรย์นะถ้า ถ้า ถ้าหนึ่งคนนี่จริงๆแล้วก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่ หาได้ยากแล้วนะครับส่วนที่บอกว่า เอ่อ สามารถรู้สึกได้บางส่วนเป็นส่วนใหญ่นะยังเหลือจิตที่เป็นเป็นเราอยู่นะอันนี้ก็พูดกันตรงๆนะมาคุยกันตรงๆแบบคนที่ภาวนามาด้วยกันนะครับบนเส้นทางนี้นะฮะ บนเส้นทางที่พระพุทธเจ้าท่าน เหมือนกับเป็นแบ็กอัพให้อยู่นะฮะ มี มีแค่จิตที่ยังรู้สึกว่าเป็นตัวเรา นอกนั้น รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเราหมดแล้วกาอีกประเภทหนึ่งนะประเภทที่สาม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือรู้สึกแค่ลมหายใจกับกายนั่งว่าไม่ใช่ตัวเราแต่ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายทั้งปวงยังเป็นเราอยู่นะ กับ กลุ่มสุดท้าย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะบอกว่ายังไม่รู้สึกถึง ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนยังไม่รู้สึกถึงอนัตตาเลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยเรามาด้วยกัน แล้วก็ จะค่อยๆเห็น นะว่ามันเป็นไปได้นะพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่วงเลยมา เกือบ สามพัน ปีเนี่ย เรายังทำกันได้อยู่นะ ยังมีคนทำได้ อย่างที่บอกนะครับ คือแม้ว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนน้อยแต่จริงๆแล้วถือเป็นตัวเลขมหัศจรรย์นะ ว่า ธรรมะเป็นอากาลิโกจริงๆ